Is that the with the we all the get the with the with all the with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  the the five the fifty four ร้องไงไม่จำไม่ได้แล้วมา Butcher Vanity มาเลยว่ะเจสันล่า Vanity มาแล้วสวัสดี สวัสดีเกตสวัสดีเกตจังเอาบล็อกก่อนเพื่อนบล็อกก่อนกันรำเลยละกันป้องแปงป้องแปงแม่เปิดมาก็เดือดแล้วว่าจะไปไหนเออเจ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 อโอ้ยโดนฟันเอ้ยไม่ใช่โดนฟันโดนชนตีไปเลยทีนึงจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนเกตตบทีเรียบร้อยหัวหายเลยเอาแล้วนี่ไปไหนเนี่ยแถบแถบเพื่อนจะทำอะไรเอาปลาเหรอปลาเหรอเพื่อนเอาไงอุ้ยกับดักแป๊บนึงนะเคลียร์ก่อนโอเคเคลียร์เรียบร้อยแล้วจะไปไหนจะไปไหนวิไอ้แถบแถบนายจะหนีไปไหนเพื่อนใกล้ถึงตัวแล้วนะโอ้ย stamina หมดกลายร่างแป๊บหนึ่งได้เวลาเกี้ยวกาดโหมดค่อยๆเดินจะไปไหนจะเพื่อนฮัลโหลมาแล้วโอ้ยปั่นไฟกันหนุกจังปั่นไฟกันหนุกไหมปั่นไฟกันหนุกไหมเนี่ยหลบแบบดิจิตอลแล้วก็ตบแถบคนเดิมอ่ะแล้วก็วิ่งไปกระโดดฟาดไปทีหนึ่งคอหลุดไปนะเพื่อนอ้าวเชลเลตกี้นายยังจะปั่นไฟอีกนะนายยังจะปั่นไฟอีกนะอุ้ยปั่นฟันไม่โดนอ้าโดนสตาร์นะ เฮ้ยวันที่จี้กลางเกี้ยวกาดแล้วจะไปไหนเชลเลตกี้มานี่โดยด่วนนะแกจะหนีไปไหนแกคิดว่าแกจะหนีพ้นงั้นเหรอหนีไม่พ้นแล้วเพราะวันนี้จี้มาถึงที่แล้วฉันจะเอาแกไปทำเนื้อสดฉันจะเอาเนื้อแกไปขายแล้วจะนั่งกินแซ่บๆนี่ไงตายซะเอ้ยเชลเลตกี้โอ้โหเซิร์ฟนี้เชลเลตกี้เยอะจัดเลยอะเชลเลตกี้คนจะไปไหนวันดีเชลเลตกี้ฝาแฝดในเป็นฝาแฝดคนเมื่อกี้ใช่ไหมพอดีเลยฉันอยากทำโปรโมชั่นฝาแฝดคู่พอดีเลยเนื้อฝาแฝดคู่หาซื้อได้แล้วที่วันนี้จะไปไหนเชลเลตกี้แล้วแต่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 อ้าเรียบร้อยพลาดเพื่อนนี่ไงฟันไปทีนึงจะไปไหนจะไปไหนเชลเลตกี้แต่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 เฮ้ยกระโดดฟันตบไปทีนึงเรียบร้อยไหนที่เหลืออยู่ไหนกันขอรี stamina นิดนึงเฮ้ยอีกสองคนอยู่ไหนเอ่ยโอ้ยดีไอเจอแล้วโอ้ยหวัดดีราชาได้เป็นราชาเชลสกี้เหรอเพื่อนนายเป็นระดับราชาเลยเหรอเพื่อนนายจะไปไหนจ้าเอ้ยฟันเอาฟันไม่ทันโอ้กำลังจะกดใช้ skill E เลยเขาดันฟันผมก่อนไม่เป็นไรเชลสกี้ได้ข่าวว่าเนื้อราชาได้จะอร่อยที่สุดในเมนูเชลสกี้แล้วใช่ไหมงั้นฉันก็จะล่าแกก่อนเลยอ่ะวันนี้วันนี้ Butcher Vanity เปิดร้านแล้ววันนี้ตั้งแต่ต้นไปเดียเปิดร้านขายเนื้อคนนะเนื้อขายมนุษย์นะ <laughs> จะไปไหนจะไปไหนเชลสกี้แกไม่มีเวลาได้รีเลื่อนหรอกนะไปไหนลาก่อนกระชากใส่ดีอะโอเคได้เนื้อใหม่แล้วอะเนื้อเอ้ยเฮ้ยนูมน่าจะไปไหนอะกินน้ำใช่ไหมน่าน่าเขากินน้ำแย่แล้วไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็มีเนื้อเชลสกี้สามคนแล้วต่อไปก็คือเนื้อนูบแต่จะตามทันไหมเนี่ยโอ้โหเขากินบ็อกซี่คูล่าเขากินบ็อกซี่กูลาโอ้โอ stamina ผมหมดแล้วงั้นรี stamina แป๊บหนึ่งไอ้นูบไปด้วยนายจะไปไหนเพื่อนนายจะไปไหนเพื่อนอุ้ยตีไม่โดนได้ไงอ่ะจะตีโดนอยู่แล้วอ่ะไปไหนจ๊ะเฮ้ยลำไม่โดนโอ้โหเกือบลำโดนเลยว่ะเอาไงนูบไปไหนนี่ไงเอาเป็นหินเหรอเป็นหินอ่ะเป็นหินก่อนเลยเพื่อนเป็นหินก่อนเลยใกล้แล้วเขาเนี่ยใกล้แล้วใกล้ยังใกล้ยังโอเคใกล้แล้วโอ้ยฟันโอ้โหฟันไม่โดน speed เร็วอะไรขนาดนั้นวะน่ะ speed ขั้นสองมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคนดูแย่แล้วแย่แล้วนูบนายจะหนีไปไหน ได้จะหนีไปไหนใกล้ถึงตัวแล้วใกล้ถึงตัวแล้วโอเครี stamina ไปนะเพื่อนอะไรนายกินอะไรนายกินอะไรเพื่อนนายกินอะไรเราไม่ให้นายกินไปวิ่งไปหรอกนะจะไปไหนจะไปไหนกินไปวิ่งไปไม่ดีแล้วเพื่อนดื่มน้ำไปวิ่งไปอย่างเงี้ยอ้าวแย่แล้ว stamina stamina ผมใกล้หมดแล้วเฮ้ย noob noob ทำอะไร noob ทำอะไรเป็นหินใช่ไหมเอาเป็น ghost เป็น the ghost เหรอ the ghost the ghost เอาซวยไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอผมไม่รู้ผมคิดว่าตายแล้วผมคิดว่าตายแล้วขอโทษขอโทษครับพี่ไปไหนแล้วโอ้ย noob noob ไม่ไม่มานี่มานี่มานี่อ้าวไม่ได้นะ พลาดอะไรไม่พลาดพลาดเพราะตัวเองประมาทเดียวผู้เชื่อว่าที่ตีมาแล้วมาขออีกรอบดึงไหนอยู่ไหนกันจ้าอยากจะฟังดนตรีของฉันไหมอะแต่ละคนอยู่ไหนกันเอ่ยได้เวลาเป็นเนื้อแล้วนะเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนกันจ้าอู้นั่นมันเนื้อชั้นดีเลยนี่นาเนื้อทูทามกันเหรอเพิ่งได้ buff มาด้วยนี่เพิ่งได้ buff มาใช่ปะเอาดีเกตเอาลำเอาซวยกำผ้าเฉยเลยเอาไม่เป็นไรไล่เขาอะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเมื่อกี้ทำอะไรอะเพื่อนเมื่อกี้ได้ยินนะได้ยินเสียงนะอุ้ยนี่ไงเอาตีไม่โดนนะเพื่อนตีไม่โดนนะจะไปไหนจ้าอะไรโอ้ยเกผักซะด้วยอะนายเป็นคนดีจังเลยไม่ต้องห่วงเชลสกี้มาหน่อยหน่อยฉันอยากได้เนื้อแกขอเนื้อโดยอุ้ยต่อยหลบอ้าหลบไม่ทันอ้าช่วยด้วยเออวันนี้ตี้รู้สึกเจ็บแต่ไม่เป็นไรครับก็ไล่ต่อเลยแล้วกันเชลสกี้แกไปไหนแล้วเอากินไก่อยู่เหรอเพื่อนกินไก่อยู่เหรอเพื่อนไม่นะเขาฮิวเขาฮิวอยู่เขาฮิวอยู่โอเคเขาฮิวไม่ได้แล้วโอ้ยเขาเขายังได้ฮิวอยู่คืออะไรอะปกติโดนตีแล้วมันต้องลดแล้วไม่ใช่หรออ้าวและอันนี้คืออ้าวเน็ตเน็ตเน่าไปแล้วเน็ตเน่าไปแล้วไม่เป็นไรก็กระชากใส่เลยละกันโอเคเรียบร้อยได้มาแล้วเนื้อหนึ่งชิ้นนะต่อไปเนื้อใครดีนะ เฮ้ยเกณนายอยู่ด้านเองเหรอเพื่อนสวัสดีจ้าอ่ะบล็อกเลยเพื่อนบล็อกสิไม่บล็อกอ่ะไม่บล็อกเหรอแล้วอันนี้ใครอยู่ตรงไหนเนี่ยอ่านี่ทุบไปหนึ่งทีเกณสวัสดีจ้าเราจะมาเล่นกับนายเองจะดีไปไหนจ้าจะดีไปไหนไม่เป็นตบไปทีนึงโอเคโดนแล้วก็จับเอาล็อกไม่ได้กด skill ไม่ติดบล็อกบล็อกเลยเพื่อนอ่านั่นแหละสวยเอ๊บจับปั๊บปั๊บปั๊บแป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 ๊บเออเตะเลยเฮ้เฮ้เกนายจะไปไหนเพื่อนอ้าววิ่งตรงอย่างนี้ไม่หาป้อมด้วยไม่วิ่งไปหาป้อมเหรอจ๊ะไม่วิ่งไปหาป้อมหรออุ้ยตีไม่โดนเฉยเลยอ่ะเกจะไปไหนเกจะไปไหนอีกทีเดียวอีกทีเดียวเท่านั้นตบไปทีเรียบร้อยปิวไปแล้วอ้าวดีบิลเดอร์แมนนายจะสู้เหรอโอเคได้เลยเพื่อนเราจะล่านายเองเอ้ยไม่นะมีป้อมเอ้ยป้อมตีป้อมก่อนก็ได้นี่ไงโอเคพังป้อมเสร็จแล้วเรียบร้อยนายไม่มีบอกเกิดแล้วเพื่อนเราดันเลนนายได้แล้วเอ้ยไม่ใช่นายจะผิดเกมจะไปไหนบิลเดอร์แมนบิลเดอร์แมนทูไทม์อย่ามายุ่งนะอันนี้ฉันไล่ล่าอยู่ไปเถอะจ้าเออดีไงเนี่ยบิลเดอร์แมนก็หายากนะเนี่ยงั้นขอที่เอาเนื้อนายไปทำซอยจุแซ่บๆเลยละกันจะไปไหนจ้าบิลเดอร์แมนบิลเดอร์แมนตกไปทีนึงรี stamina แป๊บนึง stamina ผมใกล้หมดแล้วเอ้ยทูไทม์รู้นะจะจิ้มหลังเหรอไม่จิ้มง่ายๆหรอนะจะไปไหนบิลเดอร์แมนบิลเดอร์แมนแกจะหนีไปไหนเอ้ยแป๊บนึงกลายร่างก่อนน่าจะ stamina หมดจะไปไหนจ้าเฮ้เฮ้อีกนิดนึงใกล้ถึงตัวนายแล้วนะเพื่อนใกล้ถึงตัวนายแล้วมานี่บิลเดอร์แมนจะหนีไปไหนอีกทีเดียวเท่านั้นอีกทีเดียวเท่านั้นโอ้ยอ้าโดนจิ้มโอ้ย Vanity รู้สึกเกรี้ยวกราด เพราะทูไทม์เลยแกแกทำให้ฉันไล่ Builderman ไม่ทันรู้ไหมว่าเนื้อ Builderman มันล่ายากขนาดไหนเนี่ยฟันปองแป้งปองแป้งตายซะ Builderman โอ้โหยังไม่ตายอีกเลือดเหลือห้าเลือดเหลือห้ายังไม่ตายอีก Builderman จะไปไหนจะไปไหนตบนี่ไงเรียบร้อยรู้ไหมว่าเนื้อ Builderman มันหายากขนาดไหนก็จะจับทำได้อะคนเรียก Builderman มันน้อยมากๆจนหาเนื้อ Builderman ไม่ได้แล้วเนี่ยมันขาดตอนนี้ตลาดมันขาดเนื้อ Builderman ไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเอเลียสจะไปไหนเพื่อนเอาเอเลียสลงไปแล้วแป๊บนึงนะขออนุญาตสแกนก่อนเหมือนจะเอเลียสอยู่ใกล้สุดสีนางก็เดินตามล่าเขาไปก่อนละกันไหนเอเลียสเอเลียสเพื่อนสวัสดีเอเลียสจังเอเลียสจังสนใจเล่นกับ Butcher Vanity ไหมจ้าแต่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 โอ้ย stamina หมดร้องก็เหนื่อยให้ตายเหอะเอ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นทูทามอยู่ตรงนี้หรือเปล่าทูทามปองแป้งปองแป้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 งนี่จับสดเลยโยนพิซซ่าสิเพื่อนโยนพิซซ่าเลยโยนพิซซ่าเอาโยนแล้วโยนแล้วก็ตีไปอีกทีตีอีกทีตีอีกทีเอาไม่โดนนะไม่เป็นไรไล่ทูทามก่อนดีกว่าทูทามจะดีไปไหนเพื่อนทูทามนายจะดีไปไหนทูทามทูทามไม่นะ stamina หมดแล้วโอ้ยเอ้ยตบโดนแล้วตบโดนแล้วไล่ง่ายแล้วไล่ง่ายแล้วไล่ง่ายแล้วฮึบตบอีกทีดิอะติด slow เน็ตไปถึงตัวผมนี่แหละติด slow เน็ตทูทามจะไปไหนเพื่อนอีกทีเดียวก็ได้ก็ตายแล้วนะเอามาฉันอยากกินเนื้อทูทามอ่ะจะจับเนื้อแกไปขายจะเอาเนื้อแกไปขายตอนนี้แหละ <laughs> ทูทามไปไหนจ้าเรียบร้อยอุ้ยเฮ้ยจิ้มหลังโดนได้ไงอะ what the hell โดนก็โดนไม่เป็นไรงั้นค่อยๆล่าก่อนละกันทูทามทูทามแกจะหนีพ้นอีกไกลแค่ไหนอะชีวิตแกก็อยู่ได้ไม่ถึงนาทีหรอกนะณตอนนี้อะแต่ตอนนี้น่าจะเลยแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเอ้ยกระโดดตบไม่ถึงเฮ้ยไม่ถึงตัวเฉยเลยงั้นกลายร่างเดินไปก่อนละกันเดินล่าก็ได้ทูทามทูทามจะดีไปไหนเฮ้ยสวยแล้วเพิ่งสังเกตเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วปุ๊บลำปองแปงปองแปงโอ้โหทันแต่เลือดเลือดมันรีรีไปเยอะเลยอ่ะแย่แล้วไม่เป็นไรถือว่าหายกันละกันทูทามจะไปไหนเพื่อนจะไปไหนทูทามตบโอเคเรียบร้อยอีกทีนึงปังเอ้าโหเกิดใหม่เฮ้ยเขามีชีวิตสองก็ไม่บอกเพราะแกเลยเอเลียสมันมีชีวิตสองตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมไม่บอกฉันฉันอุตส่าห์จะเอาเนื้อทูทามไปจับขายสักหน่อยเพราะช่วงนี้ทูทามเนื้อก็เริ่มขาดแคลนเหมือนกันเพราะว่าล่าไม่ได้สักทีงั้นฉันจะเอาเนื้อแกไปทำนี่แหละเอเลียสลาก่อนขออนุญาตต่อเวลานิดนึงโอเคเรียบร้อยเอเลียสตายแล้วเอ้ยใครอยู่ตรงนั้นน่ะเหมือนจะมีทูทามมีคนอยู่ตรงนั้นใช่ไหมงั้นก็เดินล่าก่อนละกันสวัสดีจ้าใครอยู่ตรงนั้นเอ่ยไม่ทราบว่านายชื่ออะไรเหรอเพื่อนสวัสดีไหมเฟนอ้าว เอ เอฟ เค เหรอเอาไม่ได้ เอ เอฟ เค นี่นะไม่ได้ เอ เอฟ เค นี่นะไม่ได้ เอ เอฟ เค เหรอไม่ได้ เอ เอฟ เค เหรอไม่ เอ เอฟ เค เหรอนี่ไง combo โหดเลยจะไปไหนทูทามทูทามมานี่สิไปไหนโอ้ยยูฮาจิวาที่เป็นที่วายไม่รอไปรอตายซะนี่ไงลาก่อนอ้าวเฮ้ยผมเพิ่งสังเกตเพย์วอเชอร์แวนดิตี้หายไปแล้วมันหายไปได้ไงอ่ะมันหายไปได้ไง What the hell ไม่เข้าใจเหมือนกันเอ้ยทูทำไปไหนจ้าเรียบร้อยโดนแล้วฮิตแรกฮิตต่อไปคือแกแล้วเพลง Butcher Vanity ใน Final Last Man Standing หายไปไหนอาเสียใจด้วยรอบนี้จิ้มหลังฉันไม่โดนนะรอบนี้จิ้มหลังฉันไม่โดนเพราะฉะนั้นตายซะชิเด้เอาไม่โดนไม่โดนไม่โดนเฉยเลยโอเคโดนแล้วลาก่อนเออ Butcher Vanity ผมหายไปแล้วคนดูเพลง Last Man Standing หายไปแล้วอ่ะ โอเคได้เป็นรอบที่สามครับมา Vanity พร้อมออกโรงอ่ะแต่เสียดายอย่างเดียวทำไมเพลง Last Man Standing ไม่เป็นของ Vanity แล้วว่าโอ้ลิขสิทธิ์ถามหาแน่เลยงั้นก็ต้องลงระบายที่เกละเกสมานี่ไว้ฉันลงระบายกับนายโดยดีว้าฟาร์มฟาร์มนะตื้อนี่อ่ะเออเพลง Vanity หายไปแล้วอ่ะไม่รู้จะลงที่ใครลงที่เกละกันอ่ะบล็อกเลยเพื่อนนั่นแหละเออตีไปทีนึงไปไหนเออตายสักเกตเฮ้ยตัวอย่างนี้รู้สึกเกรี้ยวกราดคูณสองเลยเพลง Vanity หายไปไหนเชลกี้เพลง Vanity มันหายไปไหนเอานี่ก็ยืนเต้นยืนเต้นเหรอโอ้มีกับดักด้วยหลบแบบดิจิตอลโอ้ยโอ้ยจอหมุนจอม่วงเอ้ยเชลกี้แก แกแกรู้ใช่ไหมเพลง Vanity มันหายไปไหนมันหายไปได้ไงแกเอาไปใช่ไหมแกแอบซ่อนไปใช่ไหมแกเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เหรออ้าโอ้ยขอโทษขอโทษแค่ทักทายเฉยๆทำไมต้องทำขนาดนั้นเอาเกตอะไรอะเพื่อนเอาบล็อกเลยบล็อกสิไม่บล็อกเหรอไม่บล็อกเหรอเอาเอาเอาเชลกี้เอาไงเพื่อนเอาแล้วเอาแล้วเอ้ยตีเลยตีเลยเดินมั่วเดินมั่วเอาบล็อกสิไม่บล็อกซะด้วยไม่บล็อกซะด้วยเล่นเชิงโหได้เลยก็ผมก็วิ่งล่าด้วยเอาเอาบล็อกเลยอ่าเรียบร้อยแค่นั้นแหละเอาฟันฟันมามามาจ้าเรียบร้อยเหลือสามสิบสองเปอร์เซ็นต์นะจะไปไหนเกสเกสมานี่โดยด่วนไงแกทำเพลงฉันหายไปใช่ไหมใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แกใช่ไหมแกเป็นคนซื้อลิขสิทธิ์ไปใช่ไหมเฮ้ย Last Man Standing หายไปแล้วอ่ะเสียใจอ่ะแล้วมันหายไปได้ไงอ่ะพอลิขสิทธิ์แน่เลยผมเดาขนาดเขาเรียก speed แล้วนะเนี่ยแต่ก็ต้องหลบลิขสิทธิ์ไว้ก่อนนะเศร้าเลยเออเกสมานี่อืมกายร่างก่อนค่อยๆล่าจะไปไหนจะเพื่อนค่อยๆฉันมาหานายแล้วนะอุ้ยไม่ถึงถ้าถึงเมื่อกี้ดีเลยเกสเกสเกสโอ้ยอ้าวบล็อกเลยเพื่อนต่อยเลยตีเลยตีบล็อกบล็อกทำอะไรสักอย่างไม่ทำงั้นก็เชื่อนเลยละกันนี่ไงลาก่อนบ๊ายบายอ้าวทูทาเพื่อนหวัดดีจ้าขอตีสักทีได้ไหมไม่ได้เฮ้ยเชลสกี้เชลสกี้ขอตีหน่อยเชลสกี้ขอตีหน่อยโอ้ตีไม่ถึงอ่ะฉันอยากทำเนื้อแกแบบแซ่บๆเออโดนทูไทม์จิ้มเลยโอ้เจ็บจังเลยนี่ไงโดนแล้วโดนแล้วจะเอาจับเนื้อเชลสกี้ไปขายอะช่วงนี้ล้นตลาดเหลือเกินเนื้อเชลสกี้งั้นก็สับเลยละกันสับสับโอเคแบ่งเป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วอ่ะเหลือลายต่อไปเชลสกี้ มานี่สิแต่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 โอ้ยตีไม่โดนตีไม่โดนเอาตีก็ยืนเต้นจังเลยยืนเต้นโอ้โหตี triple kill เลย triple hit ตีโดนสามเลยโอ้ยโดนฟันอ้าหลบไม่ทัน reflex ช้าไปหน่อยเฮ้ยเฮ้ยช่วงนี้ยิ่งหิวเนื้ออยู่ยิ่งหิวเนื้อเนื้อมนุษย์จะเอาเนื้อพวกแกไปจับขายแล้วก็แอบกินไปซอยจุนี่ไงฟันเลยจะไปไหนจะไปไหนเชลสกี้มาดีโดยด่วนเลยนะมาเลยมาเลยโอ้ยถึงตัวไปนะถึงโอเคค่อยยังชั่วหน่อยอะไรทูทาแป๊บนึงนะเดินไล่แล้วไปไหนเชลสกี้เราใกล้ถึงตัวนายแล้วนะเพื่อนเอาไปไหนแล้วเอาอยู่ดีอยู่นี่เองเหรออยู่นี่เองเหรอโอ้ยสับทีนึงต้องสับอีกทีนึงจะได้เป็นเนื้อแล้วสับอีกทีนึงแกก็จะเป็นเนื้อแล้วแกจะเป็นเนื้อวัวเอ้ยไม่ใช่เนื้อในร้านฉันไม่ไงสับทิ้งเลยโอเคเหลือเนื้ออีกสองชิ้นที่ยังหลุดออกจากร้านน่ะเหลืออีกสองชิ้นใช่ไหมอยู่ไหนเอ่ยเอ้าเมื่อกี้ยังเห็นอยู่แถวนี้อยู่เลยอ่ะวิ่งหนีเร็วจังเลยนี่มันนี่มันคนหรืออะไรวะเนี่ยคนหรือผีหายตัวโคตรไว หายไปแล้วอ้าวเฮ้ยเฮ้ยมองซ้ายมองขวาก็ไม่เจออยู่ไหนเว้ยอ้าวเดินหายาวๆเลยที่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้เจอทูไทม์แล้วแป๊บนึงนะเคลียร์กับดักก่อนหวัดดีทูไทม์หวัดดีเพื่อนเอาไล่ฟันเราเลยไล่ฟันเราเลยไล่สิไม่ไล่หรออ้าวเร็วเพื่อนวิ่งมาจิ้มจิ้มเราเลยจิ้มเราจิ้มสิจิ้มบอกให้จิ้มไม่จิ้มอ่ะเอ้ยมานี่มานี่ทูไทม์แกจะไปไหนแกจะไปไหนฉันจะล่าแกฉันจะเอ้าไม่โดนไม่โดนก็สับเลยดิไอ้แปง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 จะเล่นเทคก่อจะเล่น trick แบบลักหลบหมุนกลับมาฟันเหรอไม่ได้การแล้วเพื่อนเสียใจด้วยนายทำพลาดเพราะฉะนั้นนายต้องเป็นเนื้อของฉันอย่างเดียวเท่านั้นตายซะทูไทม์ไม่มี choice อื่นนอกจากตุยไปไหนจะไปไหนจะไปไหนช่วงนี้หิวเนื้ออยู่อยากกินเนื้อแซ่บๆโอเคเรียบร้อยอ่าเหลือแถบตัวเดียวแล้วอันนี้แถบสายเต้นใช่ไหมแถบ dancer ใช่ไหมเพื่อนแถบ dancer เรามาหานายแล้วนะแล้วเพ Vanity ผมหายไปไหนอะโอ้ยกับดักโอ้โหกับดักโคตรเยอะกับดักเตรียมมาให้ผมเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยแล้วไปไหนแล้วอะเฮ้ยไปไหนแล้วโอ้โหวิ่งไปดูแล้วทำเป็นเล่นแถบคนนี้เป็น dancer ไม่พอเป็น runner ด้วยเหรอเนี่ยเป็นนักวิ่งนักวิ่งมาราธอนแย่แล้วผมก็ต้องแข่งวิ่งแล้วมาเพื่อนแข่งกันใครวิ่งเร็วกว่าแต่ตามปกติในเออ Forsaken ฆาตกรก็ต้องวิ่งเร็วกว่าก็ไม่แปลกหรอกเพราะฉะนั้นแถบแกจะไปไหนแกคิดว่าวิ่งเร็วกว่าฉันงั้นเหรออุ้ยกับดักแย่แล้วอุ้ยเคลียร์กับดักก่อนอุ้ยเคลียร์ไม่ได้งั้นก็ฟันทิ้งเลยละกันแย่แล้วเฮ้ยเหลือสามสิบวิเหลือสามสิบวิแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วเฮ้ยไปไหนแล้วเฮ้ยหายจริงหายจริงเอาอยู่นู่นอยู่นู่นอู้เขาเซตกับดักให้ผมซะด้วยเซตกับดักให้ผมซะด้วยแย่แล้วเวลาเหลือน้อยแล้วเวลาเหลือน้อยแล้วต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วแม็กกี้แม็กกี้เร็วเร็วเก็บเก็บเขาก่อนเก็บเขาก่อนแม็กอย่าเพิ่งพลาดอย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้นเร็วรีบฆ่าเขาฆ่าเขาฆ่าเขาโอ้ยไม่ถึงตัวแย่แล้วสิบสี่วิสิบสี่วิจะทันไหมเนี่ยจะทันไหมเนี่ยแย่แล้วแย่แล้วโอ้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 หรือว่าหรือว่าเฮ้ยไม่ไม่ไม่ทันไม่ทันเฉยเลยไม่ทันโอ้โหพลาดอีกแล้วอะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าหิวเนื้อเกินเหตุอะคนเดียวเอง